อันนี้คือ ผู้ที่นะครับ ขี่จักรยานยนต์เสียงดังนะ ในถนนเข้าสุขนะครับนี่คือมาตรการทำโทษของเรานะครับ เราไม่ต้องทำอะไรมากครับ ให้ออกกำลังกายพอ โดยมีพี่ทหารใจดีเป็นผู้กำกับดูแลนะครับนี่ใจดีที่สุดแล้วนะครับในกองทัพบก แล้วก็มีพี่ตำรวจ จังหวัดอ่างทองร่วมอยู่ด้วยครับ นัดไปนัด นัด นัด ฮะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปเล่นสงกรานต์ต่อได้นะครับ